ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเฮียโต้งล้มโต๊ะเหมือนเช่นเคยนะครับผม และก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักกันวันนี้ ก็มาดูผล 3 คู่เมื่อวานที่ให้กันไว้ดีกว่านะครับ มาที่คู่แรกนะครับเป็นทางเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับผมก็เป็นทางเอเวอร์ตันชนะไปที่2-0นะครับก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่แรกที่ผมให้ไว้นะครับผมให้ลองไว้หัวละเอเวอร์ตันยิงไปถึง2เม็ดเลยกินขาดเลยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นทางลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับก็เป็นทางแมนซิตี้นะครับชนะไปที่2-1นะครับคู่นี้ผมก็ให้ลองไว้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2นะครับก็อย่างที่ผมคาดการไว้นะครับคู่นี้กินกันไม่เกิน 2-3 เม็ดนะครับอยู่รองก็ได้กินเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่นี้ก็เข้ากันมาแล้วนะครับ2คู่แล้วมาดูคู่ที่3เลยดีกว่าเป็นทางสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นทางสเปอร์ชนะไปที่4-1นะครับและเมื่อวานผมกัดฟันให้ไปทางสเปอร์ไปเพราะว่าราคาเปิดมาที่ราคาปอเองนะครับเมื่อวานผมเกือบจะให้ฝั่งรองอยู่แล้วเพราะสเปอร์ฟอร์มการเล่นล่าสุดไม่ค่อยเอาไหนเลยนะครับแต่นิวคาสเซิลนี่ชนะมารัวๆเลยก็อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับลูกกลมๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับก็สเปอร์แมตช์นี้เอาคืนบ้างนะครับล่อไป 4-1 แมตช์ที่เจอกันครั้งก่อนโดนนิวคาสเซิลไปถึง 6-1 เลยไม่แปลกเลยนะครับที่สเปอร์จะเอาคืนขนาดนี้ก็แตกละเอียดกันไปนะครับสำหรับ3คู่ที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้หวังว่าจะสามารถทำเงินให้เพื่อนๆกันได้อย่างทั่วหน้านะครับผมแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากบวกไปกับพวกเรานะครับก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกลุ่มนำบวกกันนะครับทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายนะผมเป็นกลุ่ม VIP แจกบอลเต็งบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้ตามสบายนะตรงนี้และเพื่อนๆคนไหนต้องการความปรึกษาเนาะทางเฮียโต้งก็มีเซียนเก่งๆหลายคนคอยให้ปรึกษาเพื่อนๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับโอเคครับยังไงก็แอดไลน์สแกน QR Code ตรงนี้มาได้เลยหรือ @tong168 นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์บอลมันๆให้เพื่อนๆรับฟังทุกวันเลยตรงนี้โอเคก็มาเข้าเนื้อหาหลักวันนี้กันเลยดีกว่า3คู่ที่ผมยกให้มานะครับก็เป็นทางลีกอิตาลีกับลีกสเปนนะครับช่วงนี้ก็ให้บอลพรีเมียร์ลีกพักผ่อนกันไปก่อนนะครับมาที่คู่แรกของวันนี้นะครับก็เป็นทางรายการลาลิก้าสเปนนะครับเป็นทางราโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบิโกก็ถ้าผมออกเสียงผิดหรือพูดตรงไหนไม่ถูกก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับไว้ผมจะเก็บไว้ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับก็มาต่อเลยดีกว่าแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่กันนะครับ10นัดล่าสุดของพวกเขานะครับราโยบาเยกาโนชนะ3เสมอ3แพ้4นะครับนัดล่าสุดเป็นทางเซลตาบิโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน ชนะไปที่ 3-0 นะครับเมื่อวันที่ 12 เดือน 3 2023 ต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาดูทางด้านฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนราโยบาเลกาโน10 นัดของพวกเขาชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเยคาราโนเดปอติโบก็ชนะไปที่ 2-0 นะครับเมื่อวันที่ 6 ต้นเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาดูฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของฝั่งทีมเยือนกันบ้างดีกว่าเซลตาบิโก10 นัดล่าสุดของพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ไป 4 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเซลตาโอชนะไป 2-1 นะครับแล้วก็มาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่กันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนราโยบาเยกาโนเจ้าบ้านต้องเสียปาชาเอสปิโนแบ็กซ้ายตัวหลักที่ติดโทษแบนซึ่งน่าจะส่งเอเดียลาติอูลงทำหน้าที่แทนนอกนั้นก็อยู่กันครบคาดว่าตัวหลักหน้าเดิมจากเกมเสมอแพ้แอตเลติกบิลเบา 0-4 จะควงแขนลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 โดยมี 3 แนวรุกอิชีปาราชอนออสการ์เปสโฮและคอเก้เดอะฟูตอสทำเกมลุกอยู่ด้านหลังราอูเดโตมัสกองหน้าประจำทีมนะครับแล้วก็ดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเซลตาบิโกทยอยได้ตัวหลักกลับมาเกือบครบแล้วตอนนี้เหลือแค่โจเซฟไอดูกองหน้าทีมชาติกาหน้าที่ยังมีอาการบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าและต้องปิดเทอมยาวทั้งฤดูกาลที่เหลือก็เตรียมลุยด้วยขุมกำลังเกมจากเสมอกาดิส 1-1 ตามแผน 4-4-2 นำโดยคู่หัวหอกขาประจำยาโกอัสปาร์และยอร์เกนสเตลาเซนโดยมีเลนาโตทาเปียคุมกลางกับลูก้าเดลาตอเล่ แล้วก็มาดูทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็มาดูตรงเรทราคา1x2นะครับเรทราคาที่ 1 ให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 2.41 เท่านะครับเรทราคาที่ 2 ให้ทางทีมเยือนชนะอยู่ที่ 2.92 เท่านะครับสังเกตดูจากเรทราคาตรงนี้ทางเว็บมองว่ามีโอกาสเสมอกันสูงมากนะครับคู่นี้แต่ก็มาฟังวิเคราะห์กันก่อนนะครับราโยบาเยกาโนฝืดต่อเนื่องหลังจากสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมา 5 เกมติดทว่าสถิติในบ้านก็เหนียวพอตัวเมื่อพ่ายแค่หนเดียวจาก 5 นัดแม้หนักไปทางเสมอถึง 4 เกมแต่ก็ยันได้ทั้งโซเซดัสกับบาซ่าส่วนเซลต้าช่วงหลังก็แพ้ยากเมื่อเสียท่าแค่ครั้งเดียวในรอบ 5 แมตช์ทว่าสถิตินอกบ้านในลาลิก้าก็เป็นจุดอ่อนเมื่อเจ๊งชัยถึง 4 จาก 5 ทริปล่าสุดเสียถึง 10 ประตูยิงได้แค่ 5 เท่านั้นเองดังนั้นตามภาพรวมเจ้าบ้านยังคงน่าถือหางมากกว่านะครับอย่างน้อยใครบุกมาก็ชนะยากราคาเปิดมาเสมอนะครับวางลาโยอย่างแน่ก็ไม่น่าจะโดนคาบ้านนะครับสกอร์ที่ทางเฮียคาดการไว้นะครับลาโยน่าจะชนะอยู่ที่2-1ไม่ก็เสมอกันที่ 1-1 นะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะออกไปทางสูงนะครับเพราะคู่นี้ยิงกัน 2-3 เมตรขั้นต่ำก็มาทางลีกอิตาลีกันบ้างนะครับวันนี้ก็ยกมาให้2คู่นะครับมาที่คู่แรกเป็นทางเอ็มโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลชเช่ ก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันเลยดีกว่า 10 นัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันนะครับเป็นทางเอมโปลีชนะไป 4 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่ 4 เดือน 4 2023 นะครับเป็นทางเอ็มโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเช่นะครับเอ็มโปลีชนะไปที่1-0นะครับในแมตช์นั้นก็สามารถทำเงินให้เพื่อนกันไปได้นะครับราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอนะครับก็ถ้าใครอยู่ฝั่งเจ้าบ้านก็เรียบร้อยนะครับกินนิ่มกันไปคู่วันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็มาดูทางด้านฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนเอ็มโปลี10 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 5 เลยนะครับนัดล่าสุดเจอกับเจนัวเสมอกันไปที่1-1นะครับเมื่อวันที่ 2 ต้นเดือนที่ผ่านมานี้นัดนั้นก็สามารถทำเงินให้เพื่อนกันไปได้นะครับเจนัวต่อไว้ที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเลเช่10 นัดล่าสุดของพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เจอเลยนะครับเสมอไป 5 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเจอกับโบโลญาเสมอกันไปที่ 1-1 เหมือนกันนะครับเมื่อวันที่ 3 ต้นเดือนที่ผ่านมานี้แต่คู่นั้นก็น่าเสียดายนะครับไม่สามารถทำเงินให้เพื่อนกันได้นะครับเพราะเลยราคาแฮนดิแคปเปิดไม่ได้เสมอเนาะแล้วก็จบกันไปที่ 1-1 แล้วก็มาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่กันนะครับมาที่ทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับเอมโปลีเจ้าถิ่นเอมโปลีภายใต้การนำทีมของออเรียดิโออันเดรียไซโซลีผลงานในลีก 5 เกมล่าสุดของพวกเขาคว้าชัยไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้ตัวเจ็บที่มีก็คงจะเป็นทอมมาโซบารันซีกาเบรียลกัวลิโนและจูเซเป้เปสเซล่าที่เดี้ยงและหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางอันเบโต กาซี่คอยปั้นเกมสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างนิโคโล คัมเบกี้ ฟานเชสโก คาบูโต 12 นัด 3 ประตูและมัสเตโอ คานเซลลิเอลี่ 14 นัด 1 ประตูลงบูในเกมนี้นะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเลเช่ทางฝั่งของทีมเยือนเลเช่ของกุนซือโรเบโต ดาเวซ่าผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่เพราะไม่ชนะมาติดต่อกัน 9 เกมนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นตัวเจ็บก็มีแค่ 2 รายคือฮาเมดทูบาและโมฮัมเหม็ดกาบาที่หมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะวางหมากในระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางจิลแบร์ลาบาดานีคอยปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างนิโคล่าซาโซเน่ 8 นัด 1 ประตู ลาเมกบันดา 10 นัด 1 ประตูและนิโคล่าเคิร์สโซวิส 13 นัด 4 ประตูคอยล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนี้นะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคา1คูณ2กันต่อนะครับเรทราคาที่ 1 ให้ทางเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 1.74 นะครับเรทราคาที่ 2 ให้ทางผู้มาเยือนชนะอยู่ที่ 2.61 นะครับสังเกตว่าราคาเปิดมาแบบนี้ทางเว็บมองว่าโอกาสเสมอมีสูงนะครับเพราะเรทราคาแทบไม่ห่างกันเลยเจ้าบ้านเอ็มโปลีมีผลงานในถิ่นของพวกเขาที่ย่ำแย่เพราะ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นแมตช์วันนี้เตรียมเปิดรังรอการมาเยือนของเลชเช่ที่ผลงานนอกบ้านเลวร้ายจัดฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอเจ้าบ้านเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยครับเพราะโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมากๆข้ามได้ข้ามไปน่าจะดีที่สุดครับแต่ทำยังไงได้วันนี้ไม่มีบอลจะให้เล่นด้วยแต่ถ้าให้เลือกแล้วก็คงต้องขอยืนฝั่งเจ้าบ้านที่ได้เปรียบทางเสียงเชียร์ของแฟนบอลนะครับและดูจากสถิติของทีมเยือนนะครับไม่สามารถคว้าชัยนอกบ้านได้เลยโอกาสที่จะแพ้ก็มีสูงมากกว่าเจ้าบ้านนะครับตรงนี้ทางเฮียมองว่าเจ้าบ้านน่าจะมีลูกเบียดสามารถเอาชนะทีมเยือนได้บ้างนะครับก็ต้องไปลุ้นกันในแมตช์ดูนะครับราคาเปิดมาที่เสมอแบบนี้ถ้ามาในรูปแบบนี้สำหรับเฮียมองว่าให้เล่นไปทางต่ำสูงจะดีกว่านะครับแล้วคู่นี้มีโอกาสต่ำสูงมากแล้วก็ไปที่คู่ต่อไปกันเลยดีกว่าคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นทางกายาลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ10 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับกายาลีชนะไป 5 เสมอ 7 แพ้ไป 2 นะครับนัดล่าสุดก็เหมือนกันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลกายาลีชนะไป 1-0 นะครับเมื่อวันที่ 16 เดือน 4 2022 ปีที่แล้วแล้วก็มาดูทางด้านฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนกายาลี 10 นัดของพวกเขาชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนลาซิโอแพ้ไปที่ 1-0 แล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับซัสโซโล10 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ 4 ฟอร์มการเล่นนี่ไม่หนีห่างกันเลยเท่าไหร่นะครับสะกดคำว่าชนะไม่ค่อยจะเจอเหมือนกันแล้วก็มาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนเตะของทั้งคู่กันนะครับเจ้าถิ่นทัพชาวเกาะอย่างกายาลีผลงานในลีกช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่เพราะไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้ก็จะไม่มีอองตวนมาคุมบูกองกลางให้ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามขณะที่ตัวเดี้ยงก็ยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดนอกจากนี้ก็ยังมีตัวที่รอเช็คความฟิตกองหน้าอย่างจาลูก้าลาปาดูล่าที่เจ็บในเกมล่าสุดอีกหนึ่งรายด้วยด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-2-1 แนวรุกแต่ใช้นิโคลัสวิโอลา 8 นัด 2 ประตูคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน 2 หัวหอกในแดนกลางอย่างชิโต้ลูวุมโบ 13 นัด 3 ประตูและเกตาโนโลลิสตานิโอ 13 นัด 1 ประตูลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับแล้วก็มาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับซัสโซโลทางด้านผู้มาเยือนซัสโซโลของกุนซืออาเลซิโอ ดิโอนิซีผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดของพวกเขาคว้าชัยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมวันนี้บอกเลยว่าเสียหายหนักเพราะจะขาดโดเมนิโก บาวนี่และดาเนียนโบโลกาสองแข้งหลักที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามขณะที่ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมทั้งนั้นด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวลุกจะวางซามูกาติเยโคคริสเตียนชอตเวส 10 นัด 3 ประตูและอามองลอติยองเต้ 14 นัด 1 ประตู คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดียนปินามอนติ 14 นัด 5 ประตูลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับก็ไปทางเจ้าบ้านอย่างกายาลีเปิดมาที่ราคาปปหรือเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคา1คูณ2กันนะครับเรทราคาที่ 1 ให้ทางเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 2.36 เท่านะครับเรทราคาที่ 2 ให้ทางผู้มาเยือนชนะอยู่ที่ 2.85 เท่านะครับสังเกตว่าเรทราคาเปิดมาประมาณนี้ทางเว็บมองว่าโอกาสที่จะเสมอก็มีสูงนะครับแต่ก็เอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านซะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์กันต่อนะครับเจ้าถิ่นกายาลีช่วงหลังทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะเกมเหย้าที่ไม่แพ้ใคร 3 นัดติดต่อกันชนะ 2 เสมอ 1 ถือว่ากำลังมาถูกทางแล้วในขณะนี้ขณะที่ผู้มาเยือนซัสเซาโลมีผลงานนอกบ้านที่ขาดความสม่ำเสมออย่างมากเรทราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปปแนะนำว่าอยู่ฝ่ายรองทีมเยือนจะดีกว่านะครับเพราะถึงแม้กายาลีจะฟอร์มดีแต่เกมนี้พวกเขาก็ขาดกองกลางตัวสำคัญไปทำให้คุณภาพน่าจะลดลงพอสมควรบวกกับซัสเซาโลเกมนี้ก็ขาดแข้งตัวสำคัญจากการติดโทษแบนเช่นกันนะครับทางเฮียจึงมองว่าเกมนี้ก็น่าจะสู้กันสูสีนะครับคุณภาพไม่ห่างกันมากนักมั่นใจว่าโอกาสจบเจ้ามีสูงอย่างแน่นอนดังนั้นอยู่รองทีมเยือนจะดีกว่านะครับเฮียมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าอย่างแน่นอนผลสกอร์ที่เฮียคาดการไว้นะครับมีโอกาสเสมอสูงมากนะครับสำหรับคู่นี้อาจจะเสมอกันที่ 1-1 หรือเป็นทางเจ้าบ้านชนะไปที่1-0นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ3คู่วันนี้ไม่ค่อยจะเดือดเท่าไหร่เลยนะครับรอพรีเมียร์ลีกกลับมาใหม่นะครับแล้วจะกลับมาเดือดกันอย่างแน่นอนวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กน้อยผมหน่อยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนที่ยังมีกลุ่มนำบวกเนาะทางเฮียโต้งก็มีกลุ่ม VIP นะครับนำบวกกันกระจายในกลุ่มมีแจกทีเด็ดบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลิกเล่นกันได้สบายเลยนะครับโอเคยังไงก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับทักเข้ามาคุยกันได้โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกัน EP หน้าผมเฮียโต้งล้มโต๊ะสวัสดีครับ